สวัสดีค่ะ วันนี้พามาพบกับงาน Hilux Revo D ท้าสถิติเจ้าสลาลมกับช่วงล่างใหม่ GR-Sport Suspension สัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์พิเศษของ Lady Week เท่านั้นนะคะ มาชิงของรางวัลประจำเดือนกันนะคะ ถ้าชนะสัปดาห์นี้ได้ อาจจะได้ไปต่อถึงรอบสุดท้ายประจำปีนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแข่งขันแล้วนะคะ ไปดูกันเลย
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมนะพี่มนต์เป็นยังไงบ้างครับผมวันนี้44
37 38 ตรงนี้ใกล้เคียงครับ
44
เอางั้นเลยเหรอ
44
เข้ามาเบรก
ปึ๊ บ
Let's Girl ค่ะ YouTube Let's Girl
ตี
อ๋อ
อ๋อ นี่
บลู ยา
ไปได้สุดเสียงแล้วค่อยไปเบรกเอาก็ได้ถ้าไม่มั่นใจ แต่ถ้าคุณค่อยๆไหลไปเนี่ยมันช้า speed เข้าเนี่ยไม่ได้เร็วมาก ฉะนั้นเลยสามารถทำความเร็วในโค้งได้
ตอนนี้ก็นั่งรออยู่นะคะ ตื่นเต้นมาก ยังไม่ค่อยจะพร้อมเท่าไหร่เลยนะ
รีโวดี19 ปลานัทสมาจันชนะครับ มาโลโก้ Z ด้วยครับ Revo D Z Edition นี่แม่
นี่
พูดออกไปแล้วครับ
นะครับผมได้ขึ้นมาแบบนี้หน้าจอแบบนี้จะมีสักกี่ครั้งที่เราจะได้ feel นะครับ
แม่เร็วไปแล้วครับทะลุแน่นอนครับ อย่างนี้โอ้ over speed ครับ แล้วถ้าอย่างนี้จะกลายเป็น DNF เลยครับ ไม่เป็นไรครับ ถอยถอยถอยกลับมาขับต่อลูกเป็น DNF นะครับ เนื่องจากว่าอ้อม pylon ด้านนอกออกไปเลยนะครับ ไม่ได้ลด speed ก่อนเข้าโค้งขวานะครับ
ไม่เป็นไรครับถือว่ามาซ้อมสนามครับคราวหน้าค่อยมาเอาใหม่
เข้าสู่ slalom ครับ
โอ้
ได้ลองสมรรถนะของ Hilux Revo D ครับ
แฟบ แฟบจอดเรียบร้อยครับ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับงานในวันนี้จะบอกว่าสนุกมากถึงแม้จะชนไพลอนไปหนึ่งตัวก็ตามนะคะ ก็อยากเชิญชวนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ งานจัดทุกวันเสาร์ตั้งแต่เสาร์นี้ถึงเสาร์สิ้นเดือนธันวาคมเลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจแต่งด้านออฟโรดนะคะ ก็เชิญชวนได้ที่เซนเซออโต้ปรมาจารย์ด้านออฟโรดค่ะ
Get low when the whistle go.